มาถึงช่วงคำนี้มีที่มากับครูมืดครับวันนี้ครูมืดจะเสนอคำว่า
โยนกลองครับ
เป็นหน้าที่ของเด็กขนเครื่องดนตรีใช่ไหมครับครู
<laughs> ไอ้นั่นมันโยนกลองเอาไปทิ้งไม่ใช่
อ๋อ
คนละอย่างกันโยนกลองในที่นี้หมายถึง เป็นการปัด ความรับผิดชอบซึ่งอยู่ในหน้าที่ของเรานั้นให้ไปอยู่ในหน้าที่ความรับผิดชอบของผู้อื่น
อ๋อ
คือจริงๆแล้วคำว่าโยนกลองเนี่ย ก็ไม่แน่ใจว่า สันนิษฐานเอามาจากไหน
ครับ
ไม่แน่ใจแต่ว่ามีปราชญ์ผู้รู้ท่านหนึ่ง
ครับ
คือขุนวิจิตรมาตรา ท่านสันนิษฐานว่าน่าจะมาจาก สำนวนคำว่าตีกลองร้องดีกาซึ่งมีมาแต่โบราณ
ตีกลองร้องดีกา
เพราะแต่เดิมเนี่ยประชาชนเนี่ยเมื่อมีความเดือดร้อนมีทุกข์ก็ต้องไปตีกลองร้องดีกา
ครับ ครับ ครับ
ครับก็เอาเรื่องต่างๆเนี่ยไปกราบทูลพระเจ้าแผ่นดินก็ต้องรับเรื่องซึ่งประชาชนก็เดือดร้อนนั้นน่ะเอามาพิจารณา
ครับ ครับ
เมื่อพิจารณามันก็มีเรื่องราวต่างๆต้องอยู่ในความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่ต่างๆ
ครับ
ก็ส่งไปตาม
ขั้นตอน
หน่วยงานนั้นๆครับ
สมมติผมอยู่หน่วยหนึ่งละอ้าวได้รับมาเอ๊ะไอ้เรื่องอย่างนี้มันไม่น่าจะเป็นหน่วยเรารับผิดชอบนะ
เออ ใช่
ลองโยนไปให้ หัวหน้ามืดหัวหน้ามืดดูดิ
เนี่ย ถูกเลยถูกเลยอย่างชุดว่าคุณพระธงรับฎีกาเรื่องคุณเท่งไปลักกระทะของคุณทอดเอ๊ะแล้วเรื่องเนี้ยคุณพระธงเป็นต้องเป็นผู้พิจารณาฎีกานี้สิ
โอ้ ครับ
ทำไมคุณพระธงถึงได้โยนกลองมาให้คุณพระมืด
มืดอ๋อ
นี่ ก็คือปิดปัดความรับผิดชอบของตัวเองให้
ไปให้ผู้อื่น
ให้ผู้อื่น
นั่นแหละครับผม
นี่ครับเลยการว่าโยนกลอง
เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่คือที่มาของคำว่าโยนกลอง
ครับ
อย่าโยนกันเลยครับรับผิดชอบไปเถอะ